เนี่ยนี่ช่อง301นะทุกคน โอ้ มีสวิตช์ไฟโอ้มีตู้เสื้อผ้าด้วยทุกคน ตู้เสื้อผ้า
เอาหน้าผ่านนครปฐมอะไรมาได้แล้วที่อื่นก็เฉยๆอะ
อ๋อนี่มีชั้นวางรองเท้าด้วย เอ๊ะ ชั้นวางกระเป๋าอยู่นี่
ไม่ต้องวางอะไรทั้งนั้นอะ
โอ้
อุ้ยดูสวิตช์ข้างหลังนี่ยักษ์น่ากลัวใช่
มาครับ สวิตช์ข้างหลังเลย
นี่ หลังทีวี
น่ามีสวิตช์ข้างล่างอยู่ตรงนี้นี่นะ เอ๊ะ โอเค นี่น้ำนะครับทุกคน
ทีวีแบบโบราณมากเลยอ่ะ อันนี้ไฟไหน นี่ไฟไหน
ไฟข้างหน้ามั้ง
ไม่เห็นติดเลย
หน้าข้างนอก ชักโครกโอ้ ชักโครกนะทุกคน
ล็อกไม่ได้
โอ้ เอ๋
เลื่อน อ้าวไม่ใช่เลื่อน นี่ไง โอ้โหปิดยากมากเลย
อ๋อ
ทำไมที่หาอะไรเมื่อก่อนมันมีเลื่อนแหละแต่เจ๊งไปแล้ว ทำไม จิ้งจก
โอ้ยเดี๋ยวสิ นี่อยู่เดี๋ยวก่อนสิ
อะไรคือนี่คืออะไรเนี่ย มันประตูเลื่อน
ไปวิวก่อนวิว ปลั๊กไฟนะทุกคน โอ้มีระเบียงด้วย
มียุง อ๋อห้องน้ำมียุง
ปิด
โอ้โหมียุงเต็มเลย ไม่เปิดไฟห้องน้ำทิ้งไว้นะยุงในห้องน้ำเต็มเลย โอ้ไปซื้อสเปรย์ฉีดยุง
ทีวีทุกคนทีวีโอ้จอแบนด้วย
ไป
ไอ้ที่รีวิวอยู่รีวิวอยู่ วิวอยู่ทุกคน 3 นาทีโอ้แอร์ซัมซุงโอ้ไฟหัวเตียง
คุ้มมากอะราคาเนี้ย คุ้ม ถูกจะแย่เลย
นี่แผนผังห้ามสูบบุหรี่นะทุกคน ว้าวว้าวว้าวเตียงทุกคนทุกคน มีตู้เย็นไหมเนี่ย ไม่มี
ไม่มี 300 ถูกถูก
ไม่มีตู้เย็น
ไปซื้อ
ว้าวว้าวมาแล้วปะ Wi-Fi นะทุกคน อ่ะ ตุ๊กตุ๊กไปไหน น่ะถามสิ